بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทั้งหลายครับ Alhamdulillah เราได้ก้าวเข้ามาสู่เดือนรอมฎอน ซึ่งเป็นเดือนที่มีความจำเริญรอมฎอนมุบารอก เป็นเดือนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ความจำเริญให้ความโปรดปราน แล้วก็เป็นสิ่งที่ผู้ศรัทธานั้นโหยหาเพราะว่าในรอบปีนั้นนะครับทั้งหมดสิบสองเดือนนี้ก็มีหนึ่งเดือน ที่จะเป็นเดือนแห่งการได้รับความดีมากมายการที่เราจะได้เตาบะห์กับเนื้อกับตัวการที่เราจะได้ทิ้งสิ่งต่างๆที่เป็นการฝ่าฝืนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เดือนรอมฎอนถือว่าเป็นดอยฟุลการีมถือว่าเป็นแขกผู้มีเกียรตินะครับที่มาเยือนเมื่อแขกผู้มีเกียรติมาเยือนเนี่ยหน้าที่ของเราก็จะต้อนรับอย่างดี ขณะเดียวกันนะครับเมื่อรอมฎอนมาหน้าที่ของเราเนี่ยจะต้องละทิ้งการฝ่าฝืน การทำมะซียะห์โดยพื้นฐานแล้วนะครับผู้ศรัทธานี่ก็จะต้องทิ้งสิ่งที่เป็นการฝ่าฝืนหรือมะซียะห์อยู่แล้วแต่รอมฎอนนี่ก็จะต้องเข้มข้นก็จะต้องพยายามหลีกเลี่ยงให้มากที่สุดโดยเฉพาะสิ่งที่เป็นบาปใหญ่ อันนี้ถือว่าเป็นอะไรครับเป็นหัวใจสำคัญอันหนึ่ง ในเดือนรอมฎอนนะครับการถือศีลอดก็คือการได้ปฏิบัติตามข้อใช้แล้วเนี่ยก็จะต้องออกห่างจากข้อห้ามซึ่งก็มีหลายอย่างนะครับทั้งทั้งที่ข้อห้ามบางอันเนี่ยปกติแล้วก็เป็นที่อนุญาตนะครับอย่างเช่นการกินการดื่มการร่วมหลับนอนนะครับสามีภรรยาเป็นสิ่งที่อนุญาตนะครับที่ที่เราจะทำเพราะนั้นบางสิ่งบางอย่างนี้ก็ถือว่ามีภาคผลมีผลบุญด้วย แต่ว่าอะไรครับพอเวลาเราถือศีลอดเนี่ยศาสนาไม่ให้เราทำถ้าเราไม่ถือศีลอดทั้งทั้งที่ไม่ได้มีอุดรไม่มีอุปสรรคหรือศาสนาไม่ได้อนุญาตว่าเออเขาไม่ต้องถือศีลอดแล้วเขาเนี่ยอะไรครับกลับไม่ไม่ถือ ก็คือไม่มีอุดรไม่มีอุปสรรคอะไรเลยอย่างนี้เนี่ยเท่ากับเขามีความผิดฉะนั้นในเดือนรอมฎอนมาแล้วเนี่ย การให้เกียรติกับเดือนรอมฎอนคือการทิ้งมะซียะห์การฝ่าฝืนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับพี่น้องครับมีบางทีเนี่ยเราจะเห็นบางทีก็อาจจะเป็นคนอาหรับเองหรืออาจจะไม่ใช่คนอาหรับก็ตามเป็นมุสลิมหรือไม่ใช่มุสลิมโดยเฉพาะคนที่เป็นมุสลิมเอง ที่อะไรครับที่พยายามใช้เวลาสองเดือนสามเดือนหรือมากกว่านั้นในการที่จะคิดที่จะทำหนัง คิดที่จะทำอะไรที่มันจะมามาดึงคนมาฉายนะครับมามาเปิดในเดือนรอมฎอนเป็นการโชว์เป็นการแสดงที่มันผิดกับหลักการศาสนามีสิ่งที่ฮารามอะไรต่างๆมากมายนี่ใช้เวลาคิดสองเดือนสามเดือนหรือมากกว่านั้นนะครับในการที่จะทำหนังทำอะไรออกมานะครับแล้วก็มาดึงให้ผู้คนเนี่ย นะครับห่างจากหลักการศาสนาแทนที่จะอ่านกุรอานได้เต็มที่แทนที่จะอะไรครับทำอิบาดะห์ได้เต็มที่กลับไปดูสิ่งบางทีก็อยู่กันแบบดึกๆดื่นๆนี่มีที่เราพูดถึงเนี่ยมุสลิมบางทีอาหรับแล้วก็ไม่ใช่อาหรับ ฉะนั้นคนที่ไม่ใช่มุสลิมนี่เขาก็ทำอะไรของเขาอยู่แล้วเขาจะทำอะไรเขาก็ทำตามอารมณ์ความรู้สึกหรือว่าสิ่งที่เขาผลิตอยู่แล้ว มีคนที่ ทั้งที่เป็นมุสลิมและไม่ใช่มุสลิมนะครับที่ทำ หนังทำอะไรต่างๆขึ้นมาเพื่อที่จะดึงผู้คนออก จากความใกล้ชิดที่มีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องหลายครับคนต่างๆเหล่านี้เนี่ยกลัวว่าจะเข้าในคำดำรัสหรือคำตรัสของอัลลอฮฺตะอาลาที่ว่าอินนัลลซีนะยุฮิบบูนะอันตะชีอันฟาฮิชะตุฟิลลซีนะอามานูละฮุมอาซาบุนอาลีมุนฟิดดุนยาวัลอาคิเราะห์ คนที่ทำสิ่งที่มันเป็นมะซียะห์การฝ่าฝืนดึงคนโดยเฉพาะ ทำสิ่งต่างๆที่มันฮารอมแล้วก็เอามาฉายเอามาให้ผู้คนได้ดูในเดือนรอมฎอนแทนที่จะทำสิ่งที่ให้ผู้คนนั้นใกล้ชิดกับดึงคนให้ห่างจากเดือนที่มีความประเสริฐนี้ ที่อัลลอฮ์บอกว่าบรรดาผู้ที่รักนะครับปรารถนาที่จะให้เรื่องบัดสีเรื่องที่ไม่ดีเนี่ยมันแพร่ในหมู่บรรดาผู้ศรัทธา อัลลอฮ์บอกว่าคนต่างๆเหล่านี้จะได้รับการลงโทษที่เจ็บปวดทั้งในดุนยาและอาคิเราะห์ นี่คือโทษนะครับกลัวเหลือเกินว่าเขาจะเข้าในอายะห์นี้ ที่จะอะไรครับที่จะให้เรื่องไม่ดีมันมันออกไป แล้วนี่นี่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยบอกถึงคนที่ชอบนะครับอินนัลลซีนะยุฮิบบูนะอันตะชีอันตะชีอันฟาฮิชะตุฟิลลซีนะอามานูชอบที่จะให้มันแพร่ไปแล้วนับภาษาอะไรอะครับกับคนที่ทำกับคนที่ถ่ายทอดคนที่นำไปสิ่งที่ไม่ดีนั้นไปสู่กับผู้คน นะครับเพราะว่าอัลลอฮ์บอกว่าคนที่ชอบที่จะให้มันเกิดแล้วคนที่ทำเลยอะครับคนที่แพร่เลยคนที่คนที่เป็นคนถ่ายทอดเลยนะครับจะขนาดไหนฉันกลัวเหลือเกินว่าคนที่ทำในลักษณะดังกล่าวนั้นจะเข้าในอายะห์นี้เช่นเดียวกันนะครับที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าอินนัลลซีนะฟะตะนุลมุอ์มินีนวัลมุอ์มินาตซุมมะลัมยะตูบูฟะละฮุมอาซาบุญะฮันนัมวะละฮุมอาซาบุลฮะรีก นะครับแท้จริงบรรดาผู้ที่ ฟิตนะห์สร้างฟิตนะห์ขัดขวางบรรดาผู้ที่ศรัทธาทั้งหลาย ในอายะนี้หมายถึงว่าอะไรครับประหัตประหารบรรดาผู้ที่ศรัทธาทั้งหลายนะครับคือคือสิ่งที่สร้างฟิตนะห์อันนี้จะกว้างเลยนะครับถ้าบอกว่าฟะตานูเนี่ยอินนัลลซีนะฟะตานุลมุอ์มินีนวัลมุอ์มินาต สร้างฟิตนะห์นะครับให้กับบรรดาผู้ที่ศรัทธาชายผู้ที่ศรัทธาหญิงนะครับและเขาก็ไม่เตาบะห์กลับเนื้อกลับตัวเพราะเขาจะได้รับการลงโทษ นะครับในนรกญะฮันนัมแล้วก็การลงโทษที่เป็นการเผาไหม้ ฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับอยากที่จะให้เราได้ระวังกับการที่ฝ่าฝืนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาการที่เรานั้นเมื่อเดือนประเสริฐมาถึงแล้วเป็นสิ่งที่เราจะต้องละทิ้งเป็นสิ่งที่เราจะต้องออกห่างนะครับเพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าซาลิกะวะมัยยุอัซซิมฮุรุมาติลลาฮิฟะฮุวะค็อยรุนอินดะร็อบบิดังกล่าวนี้ใครที่ให้เกียรติให้ให้เกียรติกับข้อห้ามของอัลลอฮ์ไม่ละเมิดข้อห้ามของอัลลอฮ์อัลลอฮ์บอกว่านี่มันคือสิ่งที่ดีสำหรับเขาซาลิกะวะมัยยุอัซซิมชาอิรัลลอฮิฟะอินนะฮามินตักวัลกุลูบใครที่ ให้ความยิ่งใหญ่กับบทบัญญัติบทบัญญัติของอัลลอฮ์นั่นคือความยำเกรงของหัวใจฉะนั้นนี่คือสิ่งที่อยากจะฝากกับเราทุกคนนะครับเมื่อรอมฎอนเป็นแขกผู้มีเกียรติเมื่อมาเยือนแล้วนะครับรอมฎอนมาแล้วให้ละทิ้งการฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่าได้ละเมิดบทบัญญัติของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่เป็นสิ่งที่ผู้ศรัทธาทุกคนจะต้องพึงระวังครับจากลากันด้วยเวลาเป็นเท่านี้ครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์